อันนี้ Mana อันไหนคอคอโอเคแล้วก็ hand.
I fight five times a day.
โอเค and the other hand. โอ้ใน
1 2 3 4 5 เดี๋ยวพักหนึ่งค่ะ เครื่องร้อนทุกคนจะแบบแห่กันมานะคะ ออกมาก็ ใช้พลังงานเยอะ พี่เหนื่อย เดี๋ยวพอเราเปิด admit ตอนเราส่งเด็กๆเข้าไป
Three.
รับสมัครนักเรียนด้านใน
อ้าว โอเค ได้การ์ดเหรอ ต้อง
จริงๆ ไม่งั้นคือน้องอาจจะไม่สนุกเพราะว่าน้องจะแก้
ท่าหน่อยทำท่าหน่อย
riddle ไม่ได้ มัน a little bit
Admission รอบแรกเข้าไปแล้วนะคะ เข้าแล้วนะคะ ใครจะ admission ค่ะ3เหรียญเข้าไป admission แต่ตึก B ใครจะเข้าไปแก้ปริศนา3 เหรียญค่ะ
โอเคตัวนี้ ถ่ายรูปกันหน่อย Yeah, you guys same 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 Lumia. เร็ว เลือกอันดีๆหน่อย Mana เลือกอันที่มันได้รางวัลหน่อย Mana จะได้ไหมเนี่ย
12เหรียญได้7ดวงค่ะคือได้ฟรีเสื้อ1ดวงจาก
เอ้ยสักที เย้ โอ้ยสักที Mana
โอ้ยมีกระเป๋าใส่ของแล้ว
You can't even show up on time. I see why you're still single. Free or never ready.
แพทยิ้มหน่อย น่ากลัวหน่อยสิ
ไหนนะคะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
การทำข้อสอบนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้เข้ามาสู่ Grace University กันอ๋อเมื่อกี้ลืมเล่าให้ฟังค่ะ Grace University จะเปิดตั้งแต่ปี 1892 ในปี 1988 มีนักศึกษา 2 คนค่ะ ที่อยู่ใน Department ของ Psychology แล้วก็ Chemistry ทำการทดลองในมนุษย์โดยผิดจริยธรรมทำให้นักศึกษาของเราคือ Miss Grace เนี่ยเสียชีวิตลง วิญญาณของ Miss Grace ไม่เคยหายไปเลยนะคะ ยังวนเวียนอยู่ในนี้ แต่ ในแต่ละปีในแต่ละวันนักศึกษาคนอื่นของเราได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ปัจจุบันนะคะล่วงเลยมาเป็นเวลากว่า100 ปีแล้วเนี่ย นักศึกษาของเรายังคงอยู่ในตรงนี้นะคะทำงานภาร
หนูจะเข้ามา
ทุกคนฟังนะ
ไปไปไปค่ะ
เราจะขึ้นไปชั้นบน
ขยับได้แล้วอยากขยับได้แล้วลูกไม่ได้ขยับมา
ไม่ออกไม่ให้
ยังเหรอ
กลัวมากเลยอ่ะ
พี่ดาหรือเปล่า
แต่เขายกให้
ไม่
เดี๋ยวไปหลับตา Miss Grace Miss Mary Grace
มีเกรซลงมาแน่เลย
แมรี่คำไปเรียก Miss Grace มาเร็ว
โกด
ดีกว่าดีกว่าเกรซเอาเลยเรียกเรียกเร็ว Number อุ้ยเสียงดังจัง
จะโดนลงมาวิ่งลงมา
ไม่เห็นสายตายาว
เหมือนกันพอกัน
บ้า
น่ารักจังเลย